สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เห็นเป็นเรื่องทุกวันนะคะ
เห็นเป็นเรื่อง
จันทร์ถึงศุกร์นะคะเที่ยง 25 เจอเราสองคนนะคะ ที่ช่อง 7 SD แบบนี้
ถูกต้องค่ะแม่จูน
อะไรยังไงทำไมต้องแบบเล่นเยอะขนาดเนี้ยผมปากต่างหูอะไรเป็นอะไร
ก็ต้องจัดเต็มหน่อยเราไม่ใช่คนธรรมดาแล้วแม่
ทำไมเราเป็นอะไรสัมภเวสี
เป็นดารา เป็นตายายมั้ง เป็นนักแสดงแล้วมีภาพยนตร์เข้าโรงภาพยนตร์ตอนนี้แล้วเรื่องหอแต๋วแตกแห่งสัปโยชน์
อ๋อ โอ้ย ในเรื่องเล่นกี่ประโยคคะ
ประโยคเดียวค่ะ
พูดว่า
พวกจะกลัวอะไรกันวะ
แค่นี้ในเรื่องเอแค
ทำเป็น่เล่นแม่
แล้วทำไมออกทีวีวันนี้ไม่ทำลงทำเล็บกับเขานางเอกเขาจะแบบเล็บยงเล็บยาวเคยเห็นไหมใน TikTok อะ
กี่โมงนางเอกกี่โมงเล็บยาวอ่ะ
เคยเห็นใน TikTok เปล่า
เคย
นิ้วมันมีแค่เนี้ยแต่เล็บไปยาวถึงเนี้ย
ยาวมากคือก็จะเป็นชายแต่งกายร่างคล้ายหญิงคนหนึ่งใน
โอ้ ยังไง
TikTok ที่ต้องบอกว่าเล็บยาวมาก
ทำไมอ่ะรู้ความลับอะไรเขาป่ะทำไมเขาต้องอะไรขนาดนั้นน่ะ
ไม่รู้เลยเล็บยาวผมใหญ่การแต่งกายชัดเจนมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมากๆน้องธรรมชาติ
ใช่
เขาเป็นดาว TikTok คุณผู้ชมขาผู้ติดตามเนี่ยเป็นหลักล้าน
เขาเป็น creator ที่แบบว่ามี content อยู่ในตัวอยู่แล้ว
ใช่และไม่ว่าจะทำคลิปไหนคอนเทนต์ไหนเป็นล้านวิวค่ะคุณผู้ชมขา
ใช่ใช่ใช่แล้วเขาได้รางวัลด้วยนี่
ใช่ Creator of the Year ปี 2022
เยี่ยคิดดูเจอเขาไม่ทักอะไรเลยนะขอดูเล็บ
ใช่
โอ้แล้วเขาทำเล็บทีมได้ข่าวว่าทำ 40-50 ชั่วโมง
อันนี้คือจะว้าวเองหรือให้คนเขาว้าว
ว้า ไม่อันนี้ว้าวก่อน 40-50 ชั่วโมงเดี๋ยวเรียกมาเลย
เรียกมาเลยค่ะ
คุณธรรมชาติ
นี่ล่ะนี่ล่ะ
ยังไง ยังไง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 
หันยังไม่หันยัง
ยังไม่หายเต้นต่อ
หันยัง
ยัง
เต้นต่อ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  จบรายการออกได้เลยค่ะ
รายการกี่ชั่วโมงนะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ๊ ยตายแล้ว
ไม่แล้วขอคอมเพลนรายการนี้เลยนะ
ทำไม
จัดเก้าอี้ให้แขกรับเชิญไกลมาก จัดให้ตรงเนี้ย แล้วคุณนั่งคุยกับใครคะ รอเล่นรอเล่น
คุณธรรมชาติโยธาจุล
อะไรเนี่ย
ใช่ค่ะแม่
อู้ตายแล้ว
แล้วเราสองคนเหมือนมาเยี่ยมเมืองมนุษย์อะ
อุ้ยมนุษย์เขาก็ตัวเล็กตัว งงเงี้ย
ชื่อจริงๆจากตั้งแต่ทะเบียนบ้านคือธรรมชาติหรือเพิ่งมาตั้งเดี๋ยวให้หายใจก่อน
อันนี้มีเบรกพักเหนื่อยไหม
เสียงหายใจแรงมาก
ขอโทษนะคุณแขกรับเชิญค่ะ เหนื่อยอะไร
เหนื่อยกัดตัวเมื่อกี้ไง
ธรรมชาตินี่คือจากทะเบียนบ้านหรือว่าเพิ่งตั้งเข้าสู่วงการ
ทะเบียนบ้านเลย
ธรรมชาติเลยเห
นาย
ใช่
รอ
ธรรมชาติเหรอ
ขึ้นจ่าหน้าบ้านเลยแล้วพ่อหนูอะชอบมากก็คือติดไว้หน้าบ้านเลยบ้านคุณธรรมชาติ
นี่
หน้าบ้าน
แล้วชื่อเล่นน่ะ
เอ้า เราบอกกันได้เลยเหรอขาเนี้ย
รู้จักกันนะแต่ว่าเข้าใจว่าชื่อเธอคือธรรมชาติคือชื่อเล่นด้วย
ค่ะพี่เอ็ม แม่เอาทายมาดูดีกว่าอะนอหนูนอหนูชื่อหนูอะชื่อเล่นนอหนู
นอนหนูเหรอ
ไอ้น้อย
น็อต
อุ้ย
เฮ้ย
ชื่อน็อต
เฮ้ยใช่อ่ะ
น็อต
โอ้ย
ไม่แมนจังก็ไม่รู้
คุณเอ็มคุณน็อต
เออ
นี่เขารู้กันหมดแล้วนี่แล้วยังไงทำไมถึงเป็นแบบในร่างนี้แล้วอะไรกับกันเล็บอะไรของเราเราบ้าเล็บอยู่แล้วหรือว่าเป็นคอนเทนต์หรือยังไง
เราแยกกันอย่างนี้แล้วนะ ค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยหนูเป็นคนที่ชอบพวกสัตว์ประหลาดพวกแบบก็อดซิลล่าพวกแบบไดโนเสาร์อะแม่เวลาไปซื้อของเล่นเนี่ยน้องหนูก็จะซื้อซุปเปอร์ฮีโร่ใช่ไหมหนูก็จะซื้อพวกปีศาจเพราะอะไรชอบที่มันมีเล็บ
ว้าว
ไม่รู้อะไรเหมือนชีวิตนี้เกิดมาแล้วแบบโอ้โห อ๋อมันมีเล็บคนทำเล็บอย่างนี้แล้วยูทูบเบอร์เราโตมาในยุคของเนี่ยพี่เอแคร์พี่นันนิสาเขาทำเล็บกันจึ้งๆแล้วก็แบบถ้าเราโตมาแล้ว
เล็บ
สมัยก่อนหนูเป็นคนใส่เล็บยาวแบบนี้แหละ
เอ้าเหรอ
เป็นทำเล็บเป็นทำเวอร์เลย
ใช่แล้วหนูอยู่ตอนช่วงแบบยุคหนูเด็กๆอยู่อะแล้วก็ดูพี่เอแคร์แล้วรู้สึกว่าอ๋อถ้าเราโตขึ้นเราจะเป็นกระเทยเราต้องทำเล็บเนาะ
แล้วก็เลิกไป
เราคิดงี้ แล้วก็พอเข้าปีหนึ่งปุ๊บตัดสินใจทำเล็บเลย
ทำเล็บเลย
มันก็เริ่มมาจากสั้นๆแหละแม่แต่พอทำไปทำมาคนมันขึ้นหลังเสือเนาะ
ใช่ลงไม่ได้แล้ว
มันลงไม่ได้
ลงไม่ได้แล้ว
มันต้องยาวอยู่เรื่อยๆ
แล้ว ใช่หนูคิดภาพตัวเองตอนอายุ70เลยว่า มันจะเดินยังไงนะเดินแล้วเล็บ
เล็บตาย
ครูดผืนแก้ว
เงี้ย
เขาให้ฉายาหนูว่าเป็นวูล์ฟเวอรีนไทยแลนด์
แต่มันยาวมากเลยทำไมคุณธรรม่ชาติถึงเลือกทำไซส์ที่มันยาวขนาดนี้ฮะ
ใช แล้วมันใช้ชีวิตได้จริงเหรอ
อันนี้เป็นไซส์ลดทอนแล้วค่ะแม่ถ้าเกิดไซส์ยาวสูงสุดที่เคยทำเนี่ยจะเป็นในคลิปนี้เห็นไหมอันนี้ก็คือจะยาวมาก
เฮ้ย
ใช่
คือต้องเป็นคนฐานเล็บแข็งแรงมากเลยนะถึงทำได้ขนาดนี้
ใช่ค่ะ
แล้วใช้ชีวิตจริงได้ไหมเอาจริงเอาตรงๆ
ก็คือแบบ ได้เลยง่ายสบายมากสบายมากเลย
โทรศัพท์ได้ไหม แล้วเวลาล้างไม่ได้ทะลึ่งนะเวลาเข้าห้องน้ำ
ค่ะก็ต้องใช้สายฉีดอย่างเดียวเราไม่ใช้มือใช
จริงเหรอกิน่ ข้าวหยิบจับอะไร
โอ้หยิบจับอะไรเงี้ยอะไรที่ร้อนๆเวลาของทอดมาเราคือจ้วงไปเลย
จิ้มได้เลย
เล็บจิ้ม
ใช่
แล้วบุคลิก character วิกวกอะไรอย่างเงี้ยคือมายังไง
หนูเป็นคนที่ชอบอะไรใหญ่โตอยู่แล้วอะไรที่มันไม่มีอยู่ในโลกมนุษย์อะไรเงี้ยแปลกๆประหลาดประหลาดอะไรเงี้ยแล้วเราก็โตมาในยุคพี่มาดามมดอะไรอย่างเงี้ยด้วยมันก็เป็นแบบ reference ให้เราได้ดูอะไรเงี้ยค่ะแม่
อย่างนี้คือเราแต่งทุกวันหรือว่าเป็นเฉพาะวันที่เราออกงานหรือมีคอนเทนต์
วันที่ออกงานเลยเป็นคอนเทนต์แต่ส่วนมากก็
ก็ทุกวันน่ะ
ทุกวัน มันก็เลยกลายเป็นว่าอยู่หน้านี้แล้วบางวันเราลบคิ้วใช่ไหมฮะ
เออ
แล้วคิ้วเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ลบยากมากเพราะว่าเราจะลงด้วยสีที่มันแบบติดเนื้อมาก
เออ
บางครั้งถ้าเราแบบว่าเช็ดแบบว่าจนแบบขูดจนมันไม่ออกเลยฮะเราก็ช่างแล้วให้มันเก็บโครงไว้พรุ่งนี้เราจะได้ขึ้นโครงเดิม
เออ ทำไม อ๋
อะไรอย่างนี้
คำ
อ
เลยว่า
ว่าลบคิ้วที่น้องธรรมชาติพูดถึงคุณผู้ชมขามันคือการใช้กาวค่ะปาดไปบริเวณขนคิ้ว
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วหวีให้มันเรียบไปกับผิวเราแล้วพอเรา
เรียบ
make up เนี่ยมันจะไม่เห็นคิ้วเดิมของเราอะไร
ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งมันเป็นเทคนิคของการแต่งหน้าที่ยากมากๆ
งานใกล้เลยเหรอคะ
ไกลมากค่ะทีนี้ <laughs>
โอ้โห
ค่ะ
ไม่แล้วตอบก่อนอันนี้งงจริงๆ
ค่ะ
ค่ะแม่
เล็บที่เราทำ40 ถึง 50 ชั่วโมงนี่คือเรื่องจริงเหรอ
ใช่แต่ก็ไม่ใช่เซตนี้นะเซตนี้ก็จะเป็นง่ายๆแบบว่าใสๆอันนี้ 12 ชั่วโมงค่ะ
อะไรอ่ะ อะอย่างนี้กี่ชั่วโมง ตายแล้ว
รวมถอดแล้วก็รวมต่อฉาบก่อใหม่คือเราจะไม่เรียกว่างานฝีมือเราจะเรียกว่างานสถาปัตยกรรม เวลาทำบนเล็บหนูอะไรเงี้ยเพราะอันนี้มันถึงมันการลงพื้นเฉยๆเพราะนี้กำลังจะขึ้นโครงของเทศกาลสงกรานต์
อ๋อ โอ้โห
อ่
อ่
ก็เลยลง
า
า
พื้นสีฟ้าไว้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีแบบติดปืนฉีดน้ำบนนี้ต้องปืนฉีดน้ำที่ยิงน้ำได้จริงด้วย
อ๋อ ตายละ
คือทำแต่เล็บเวอร์ๆอ่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งมันอะไรอย่างเงี้ยมันใช้เวลาทำนะแม่จูน
เอออะ
ใช
มันไม่ได้แบบว่าชั่วโมงสองชั่วโมงเสร็จนะ
่
จริงเหรอมีความ
ใช
ใช้เวลานาน
สุขกับตรง่นั้นมากเลยใช่ไหม
happy มากเพราะเรารู้สึกว่าตื่นมาเราไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้เพราะเล็บมันดูเต็มอยู่แล้วแต่ว่าพอไปลงกระจกก็ต้องแต่งอยู่ดีหน้าดูไม่ได้
ใช่เหรอ เออ
inner มันมาไงแม่พอเล็บมันจึ้งแล้วแบบ
เออ มันใช่อ่ะเออนี่แหละนี่แหละใช่ไหมฝรั่งได้เห็นไหม
อะล่ะล่ะล่ะ ล่ะ
ต้องมีด้วยนะ inner นี้
เออ
inner นี้
แล้วทำไมคอนเทนต์แต่ละอันคืออยู่ต่างประเทศทางนั้นเลย
เพราะชอบอากาศหนาวค่ะ
อืม
อ่า
ใช่ว่าก็ว่าเดี๋ยวรบกวนเร่งแอร์เพิ่มนิดนึงนะ
ตอนนี้ขนลุกจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เย็น
สตูที่นี่แอร์เย็นมาก
หนูชอบอากาศหนาวแล้วรู้สึกว่าอิจฉาต่างประเทศเพราะว่าการแต่งตัวเหมือนอย่างหนูเนี่ยเขาจะเรียกว่าเหมือนกึ่ง drag และออกไปทาง drag queen อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ เออ เออ
แล้วเวลาแบบอยู่ในอากาศหนาวก็จะสามารถแต่งตัวแบบเยอะๆได้โดยที่ไม่ร้อนนะแม่
เออมาเป็นร่างนี้แหละมาเริ่มยังไงมายังไงแบบ
พอพูดแล้วแม่อย่ากรีดนะ
อืม
มันเหมือนเดจาวูหนูจะตอบเหมือน creator หลายๆคนคือหนูเริ่มมาช่วงโควิด
อ่า
เหมือนกัน
ซึ่งมันไม่กรีด
ไม่คิด
คือไม่กรีดโควิดไม่รู้จะทำอะไรก่อนหน้านี้หนูเป็นนักศึกษาใช่ไหมฮะเพิ่งเรียนจบแล้วก็ได้ไปเขาเรียกว่าอะไรนะมีงานรับจ็อบก็คือเป็น
เออ เออ เออ
editor ให้กับโรงพยาบาลศัลยกรรมตัดเคสคนไทยที่เกาหลี
อ่
อืม
พอแบบโควิดปุ๊บไม่มีเคสคนไทยไปทำที่เกาหลีกลายเป็นว่างงานพอดี
า
อืม
อืม
พอว่างงานปุ๊บก็ TikTok เข้ามาแล้วก็อ่ะไหนๆเราก็ตัดคลิปเป็นแล้วก็ลองทำดูอะไรอย่างนี้
ทำเลย ก็เริ่มตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ละชุดของนางอ่ะค่าตัดชุดเนี่ย
เออ
4,000 ถึง 50,000นะ
ใช่เพราะเขาต้องเป็นไซส์พิเศษไซส์ตัด
โอ้โห ก็ตัดทีใช้ผ้าหนูเคยตัดสูงสุดอะใช้ผ้า200 เมตร
อืม
ในการตัดชุดชุดหนึ่ง
อุ้ยแล้วมัน
อ๋อ
ก็สะบมสะบำ
ไม่หนักหรอ
ก็หนักนิดนึงค่ะแต่ว่าเราก็สามารถลากมวลไปได้เพราะว่ามวลกายเราค่อนข้างที่จะสู้ผ้าได้อยู่
แล้วเคยไหมแบบว่าไม่ทำอะไรเลยแล้วฉันใส่เสื้อยืดแล้วขาสั้นแล้วออกไปเดินข้างนอกคนจำได้ไหม
คนจำได้เพราะคนจะบอกว่าพี่คนนั้นที่ทำเล็บยาวนี่
จริงเหรอ
อ่า
อ๋อ
เดินไปทักปุ๊บวันนั้นหนูไปถ่ายงานที่ตลาดแล้วแบบว่าแต่ใส่วิกผมสั้นผมบ๊อบเนาะแล้วดูได้ยินแม่ค้าบอกกันโอ้ยได้เจอตัวจริงแล้วโอ้ยพี่ป๊อปปองกูล
เออ
วันนั้นเอาเล็บออกพอดีช่วงเอาเล็บออกพอดี
ป๊อปปองกูล เหมือนน่ะ
แล้วเราพอที่ได้ยินเราไม่กล้าหันไปเลยเพราะว่าตอนนั้นเราเอาเล็บออกเพราะฉะนั้นเวลาแบบไปไหนมาไหนคนก็จะจำได้จากเล็บถ้าเกิดไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวอย่างเงี้ยแม่ง่ายๆ
บอกปุ๊บเหมือนเลยอ่ะ ดูเหนื่อยนะ
ไม่ประเด็นคืออันนี้คือเหนื่อยหอบจริงใช่ไหม <laughs> ไม่ได้หมายถึงการแต่งตัวนี้หมายถึงตอนนี้เหนื่อยดูเหนื่อยนะ
เหนื่อยคอมันรัดคอแต่อารมณ์มันไหม ว่าแล้วทำไมเหนื่อยเอ๊ะ
ว่าอ๋อ
ช่วยดิเอาออกมาหน่อยเอา ว่าพูดเหนื่อยอะไรขนาดนั้นล่ะ
แล้วอย่างนี้
ไม่ได้ยินเสียงพูดอะ
คุณผู้ชมที่ดูคลิปอยู่บางคนแบบว่ากำลังสับปลาทอดปลาอยู่หันหน้ามา เหนื่อยตามไอ้ตัวม่วงนี่
ไหนๆก็เป็นคนที่คิดคอนเทนต์เก่ง
ค่ะ
คิดหน่อยซิเนี่ยตอนนี้จะให้จูนกับเอแคร์ทำอะไร
มันเป็น challenge ที่แบบว่าตัวแม่เขาเล่นกันแม่ก็คือคำต่อคำ
อะไร
ถ้าเกิดเราพูดคำแรกมาแล้วเราต้องต่อให้เหมือนกันพูดพร้อมกันแล้วต้องให้เหมือนกันเข้าใจไหมอย่างเช่นหนูพูดคำว่าน้ำแล้วต้อง3 2 1ปึ้ง
ปลา
เห็นไหมแม่ก็ใช้ปลาหนูอาจจะพูดว่าน้ำใจ
น้ำปลา
โอ้ยมา
เข้าใจไหมอย่างเช่นคำว่าเจ้า3 2 1 เจ้าที่
เจ้าที่
เห็นไหมก็เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดบอกว่ามีคนนึงไม่เหมือนก็ถึงไม่ชนะ
อ๋อ
ก็คือไม่ถนัดทั้งทีม
อ๋อ
อีกสักคำอีกสักรอบไหมอีกสักรอบ
อ๋อเอามาอีก อุ้ยสนุกค่ะคุณผู้ชม
คำว่า อะไรดี มันอะไรนะ3 2 1 มันนา
มัน อีนี่แพ้
เห็นไหมอะไรอย่างงี้ เราก็จะแบบว่าเราจะรู้อินไซต์จิตใต้สำนึกของแต่ละคน
แสดงว่าเขาเป็นคนที่ต้องอัปเดตเทรนด์นะว่า
อ๋อ ตลอดเวลา
ชอบดู
เกมไหนกำลังมา challenge ไหนกำลังมา
อ๋อ
ชอบดูแม่
ถูกไหม
เหนื่อยแล้วเนี่ย นั่งแบบได้ยิน
คือสัมภาษณ์จะเสร็จแล้วจะหายเหนื่อยได้ยัง เอาล่ะคุยสนุกสนานมากน้องธรรมชาติจ๋าฝากช่องทางการติดตามหน่อยค่ะ
ค่ะ ช่องอีฉันช่องธรรมชาตินะคะ THAMMACHAD ตามได้ทุกช่องทางเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ทั้ง IG TikTok ธรรมชาติหมดเลยถูกไหม
ใช่ค่ะแม่
แล้วเราจะมีผลงานอะไรใหม่ๆอัปเดตไหมคะ
เดี๋ยวจะมีเพลงค่ะแม่เพลงปล่อยก่อนไพรมันเพลงกระเทยอย่างเงี้ยก็รอ
ว้าย
จริงเหรอ
support ได้ค่ะ
ทำเบาๆได้ไหมท่อนฮุกได้ไหมหรือไม่ได้เลย พอเหอะ
อุ้ย
ไอ้ spoil แค่นี้เดี๋ยว
เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่ทันได้ยินอีกทีนึง
รอติดตามนะคะเพลงต้อง mass แน่นอนอันนี้ท่อนฮุกด้วยนะเมื่อกี้แม่
ไม่ได้ยินอีกทีนี้
อย่าบ้า
ปังเวอร์ต้องขอบคุณมากเลยนะธรรมชาติใช่ไม่หอบไม่หยุดเลยอ่ะขอบคุณมากนะวันนี้นะ
หอบด้วยหัวเราะด้วย
ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ะ
น้องธรรมชาติชอบกินขนมปังไหม
ะ ชอบแม่ขอปังเวอร์เวอร์มีไหมคะ
เอาเวอร์เวอร์เลยป้า
เวอร์เวอร์เลย
ถ้าเวอร์เวอร์
เวอร์กว่านี้อีกเวอร์กว่านี้อีก
แต่ไม่ต้องเอามารัดคอนะ ขอเวอร์อย่างเดียวเวอร์เวอร์เลย
เอาอย่างนี้ถ้าชอบเวอร์เวอร์ต้องเจอปังเวอร์ค่ะโด่งดังมากในโลกโซเชียลพักสักครู่หนึ่งค่ะ
จ้ะ
โอ้โหพี่จูน
ขนลุก
เวอร์สมชื่อคุณผู้ชม
ปังเวอร์ไง
โอ้อะสวัสดีก่อนเลยคุณแอมคุณนุค่ะ
มาเล่าเลยโอ้ลืมสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
ใครคุณแอมคะ
แอมค่ะ
นี่คุณนุค่ะ
นุครับ
พี่หนูสามี
ครับ
เนี่ยเจ
ภรรยา
ครับ
๊
ยังไงทำไมมันต้องเยอะแล้วเวอร์อะไรอย่างนี้ขนาดนี้แม่
ก็จริงๆตอนแรกเลยเป็นคนชอบกินขนมปังค่ะแม่
ค่ะ
แล้วก็คุยกับแฟนว่าอยากทำขนมปังก็เลยอยากหาอะไรที่แบบว่าทุกคนทุกเพศทุกวัยกินได้บ่อยที่สุด
อืมอืม อืม อืม
รองจากข้าว
อ๋อนี่คือขนมปังก็คือสูตรเราเองเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็ปรับกันมาเปลี่ยนกันมากว่าจะได้สูตรที่ลงตัวเนี่ย
แสดงว่าในฐานะที่เราเป็นคนชอบทานขนมปังคุณแอม
อ๋อ
ค่ะ
เราก็ต้องรู้สิว่าขนมปังแบบไหนคือที่อร่อยถูกไหม
ใช่ค่ะ
ยังไงเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือว่าที่ทำปังเว่อร์เนี่ยคือต้องการให้แป้งนุ่มเวอร์
อืม
ไส้เยอะเวอร์
อืม
อร่อยเวอร์
อืม
ถูกเวอร์ค่ะ
เออ
จุดเด่นใช
จุดเด่น
จุดเด่นขอ่
ของ
ค่ะ
งร้าน
แบรนด์
ใช่ค่ะ
ใช่อ๋อก็เลยชื่อเวอร์
นะคะ
ก็เลยปังเวอร์
ปังเวอร์ไปเลย
มีกี่ไส้ตอนนี้เห็นมันวางเยอะมากเลยอ่ะ
38ไส้ค่ะ
พี่จูน
ถ้าจะบอกว่าต้องชิม38ไส้
แม่ ไม่ไหวนะ
เอา signature ก็ได้ค่ะแม่ signature จะเป็นใบเตยลาวาค่ะ
ไป
เฮ้ย
ใบเตยลาวาสีเขียวๆเยิ้มๆแบบนี้
เธอลาวา อ๋อ
ใช่ครับ
มีถั่วแดงค่ะแม่จู
ค่ะ
จ้า
น มีอะไรเนี่ย
ครีม
ครีมนม
เนย
ค่ะ
สด
สด
ครีมเนยสดค่ะ
เนยสด
ฝอยเกตฝอยทองผสมลูกเกดมีแฮมมีเผือกมีข้าวโพดเนยสดมะพร้าวลูกเกดหยองกอก
ครีมสดอ่ะลองหน่อยละกันสิ
ค่ะ ครีมเนยสด
นี่คือเอามาหมดร้านแล้วเลยถูกไหมคะ
ยังมีบางส่วนที่ยังอบไม่เสร็จก็เลยไม่ได้เอามา
เป็นส่วนหนึ่ง
2-3 ไส้ค่ะนี่คือมาบางส่วน
อ๋อ
ที่ร้านเรานี่คือเป็นโรงงานเองเลยป่ะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอโอ้โหวันหนึ่งอบกันเท่าไหร่คะเนี่ย
อบวันหนึ่งประมาณ 70,000 ถึง 80,000 ชิ้นต่อวัน
โอ้
พัก
คือหมายความว่ามีคนรับไปขายต่อ
อุ้ย
ใช่ค่ะเราขายปลีกและส่งค่ะ
ใช่
นี่เดี๋ยวก่อนเราจะต้องบีให้ดูอันนี้คือจูนแฮมค่ะให้ไส้เยอะอู้แล้วนิ่มมากเลยอ่ะ
ค่ะ
นิ่มมากเลยอ่ะ
อันนี้คือครีมสดนะคุณผู้ชมขา
ค่ะครีมเนยสด
หอมแบบ
ฉีกมาเจอแต่ครีมเนยสดเลยอ่ะ
อร่อยนิ่มเวอร์
ขอบคุณค่ะ
นิ่มมาก อุ้ยลูกชอบ ลูกชอบ
นี่
หน้าไหนขายดีสุด
ที่ขายดีสุดนะคะก็จะเป็นลาวา
หมายถึงหน้าหนาวหน้าร้อนหน้าฝน
อ๋อ หน้าฤดูใบไม้ผลิค่ะแม่
ไปเล่นข้างนอก
ขอให้ชิมทีละนิดโหนี่รอดจริงเลย
อ้าวเผลอ
อยากให้ชิมใบเตยลาวาด้วยนะคะ
ไหนไปตัวระบา
ไหนคะ
แม่อีก
มา
ไปเจอกันได้
38 ไส้แม่เอาหมดลูกเลยเหรอเขาให้ชิม
คือเป็นคนชอบทานขนมปังมาก
นี่ค่ะสีเขียวใบเตยลาวา
ไหนคะ นี่หรอ
ค่ะแล้วก็มีชาไทยค่ะชาไทย ก็เป็น signature อีกหนึ่ง
นี่ไงลาวา
นมเย็นด้วยนะ
ไส้
ใบเตย
ยังไม่แกะห่อก็หอมออกมาเลยอ่ะ
นิ่มอ่ะ นิ่มขนมนิ่มเวอร์แม่
เดี๋ยวบิให้ดูเลยค่ะแม่จูน
ค่ะ
สีแบบสีของเด็กกินเลยอ่ะเพราะสีนี้เด็กเขาต้องชอบของจูนใบเตยลาวาค่ะ
อันนี้เราใช้กะทิสดเลยค่ะใบเตยลาวา
อยากจะร้องไห้อ่ะ
สัมผัสคือนิ่มโอ้โห ไม่หวาน
ค่ะ
ไม่หวานเลย
จะแบบกลาง
อุ้ยเผลอกินหมดอีกแล้วอ่ะ
แล้วมันเต็มปากอ่ะไม่น่าล่ะแม่เล่าให้หนูฟังก่อนค่าที่อะไรของแม่แม่ไปซื้อที่อะไรมาล้านกว่าแม่เล่าสิ
ๆค่ะ อ๋อ ก็คือจะมีงานประจำปีหลวงพ่อวัดไร่ขิงค่ะ
เรื่องพีคเลย ค่ะ
แล้วก็คือเราไปประมูลที่ขายของก็เลยใส่ราคาประมูลไปที่ 1.5 ล้านบาท
แล้วที่กว้างเท่าไหร่คะ
ที่กว้างเท่าไหร่นะพี่
ที่กว้างอยู่ที่ประมาณ8 เมตรคูณ5 เมตร
8 คูณ 5 ล้านกว่า
ค่ะ 1.5 ล้านแต่คือเป็นราคาที่เราเต็มใจ
อ๋อ
ประมูลพื้นที่ไว้แล้วก็ขายวันที่6 เมษายนค่ะ
แต่คือวัดไร่ขิงเขาทำอยู่แล้วคือเวลาเขามีงานทีเนาะ
ทำ ใช่ค่ะ
คน
คนแน่นอยู่
เป็นเดือนใช่ค่ะ
มหาศาล
แล้ว
ครับ
ล้านกว่าบาทที่เราจ่ายค่าที่ไปเนี่ยกี่วันเนี่ยงานเนี่ย
งานประมาณ1 เดือนค่ะ
โอ้โหได้แนวแม่ถือว่าคุ้ม
จริงเหรอ
1 เดือน
ถือว่าคุ้ม
หนูเข้าใจว่างานวันเล็กถึงละ3 วัน
<laughs> คืองานเขาจริงๆจะมี9 วันค่ะแต่ว่าร้านค้าเนี่ยจะขายก่อนวันงาน7 วันแล้วก็หลังวันงานอีก7 วัน
เอาหรอ
ก็ประมาณเป็นเดือนค่ะ
จนเชื่อว่าพี่ได้คืนทุนแน่นอน
สาธุค่ะ
ไม่เพราะว่าไม่ใช่แค่มันจะมาดังแค่มาซื้อที่วัดไร่ขิงไงของพี่มันดังอยู่แล้วไง
ค่ะ
คือ
ใครก็รู้จัก
ปังเว่อร์นี่คือออกบูธออกอะไรยังไงคะแม่หาเจอได้ที่ไหนกินยังไงแม่
ก็ ของเราจำหน่ายทั้งปลีกและส่งค่ะแล้วก็มีแฟรนไชส์ด้วย
กี่สาขา
ตอนนี้ถ้าเกิดแฟรนไชส์ก็มา 300 ถึง 400 สาขาทั่วประเทศ
เป็นลม จริงเหรอ
ค่
อะไร
ทำไมแม่
ะ
อ่ะ
ทำส่งไหวยังไงอะ
ก็ลูกค้าเราอะค่ะก็คือเขาจะรับไปขายตามตลาดนัดแล้วของเราก็คือผลิตเนี่ยกำลังการผลิต 70,000 ถึง 80,000 ชิ้นต่อวัน
คนลุก
24 ชั่วโมงเลยค่ะ
แล้วคือชิ้นละเท่าไหร่คะ
ชิ้นละ25 บาทใช่ค่ะซื้อ 4 ชิ้นแถมฟรี1
ทุกอย่างเลย 25 บาทอู้ตายแล้ว
ชิ้น
อ๋อ คุ้มนะดูไฝทอง
ค่ะ
เนี่ยฝอยทองอ่ะเด็กม.ปลายชอบกินมากตอนอยู่ม.ปลาย
ดิ ทำไมต้องม.ปลายอ่ะ
ไม่รู้ มันฮิตที่โรงเรียนอ่ะ
มหาลัยได้ปะ
ได้
อ๋อโอเค
ไม่จะเล่าให้ฟังไงตอนอยู่ม.ปลายเนี่ยไอ้ฝอยทองอะขายดีเลยเด็กมันชอบ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้ครีมฮอนค่ะที่เป็นกระแสในโซเชียล
อิมฮอน จริงเหรอ
ค่ะ
อะไรนะ
เพราะอะไรถึงเป็นกระแสนะอยู่ตอนนี้แม่คืออย่างไร
ก็ของเราเวลาที่เขาไปกินหน้าร้านแล้วรีวิวเขาชอบกินแล้วยืดให้มันยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ
เอาหรอมันมียืดได้ด้วยหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่
แม่จูทำสี
นี่ไง เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ยืดมากคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย จริงอ่ะจริงอ๋อนี่คือคอนเทนต์เขา
ใช่
ก็คือจริงๆแล้วคือ
ค่ะแล้วก็นี้เป็นแป้ง charcoal ค่ะ
จะเล่นมั่งจะเล่นมั่ง ก็คือแป้งอ่ะนิ่ม
แป้ง charcoal แล้วก็ข้างในเป็นค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ตัวนี้เป็น cookie and cream
ใครเป็นคนพัฒนาสูตรคะ
ช่วยกันกับแฟนค่ะแอมกับแฟนช่วยกันแล้วก็ให้เด็กๆที่ร้านชิมช่วยกันชิมช่วยกันปรับค่ะแล้วก็อ้างอิงจากลูกค้าว่าลูกค้าชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนค่ะ
ไปเรียนทำมาก่อนไหมคะ
ดูจาก YouTube ค่ะตอนแรกเลย
หลายคนมากเลยอ่ะก่อนหน้านี้ก็แบบ
ดูจาก Google
ใช่ดูจาก YouTube ลองผิดลองถูกแล้วก็ปรับกว่าจะได้สูตรก็เป็นเดือน
แล้วก็ปรับ
2-3 เดือนค่ะทำทิ้งทำทิ้งก็บ่อย
ทำจนปลาหน้าวัดนี่สายหน้าแล้วอะ
อ๋อเพราะว่าให้อาหารปลาต่อ
ปลาขนมปังทานไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วค่ะ
แต่ถือว่าคุ้มนะมาได้ไกลขนาดนี้แม่จ๋าทั้งหมดแม่มีทั้งหมดกี่ไส้คะ
พรใช่ไหมคะครีมพรตอนนี้มี10กว่ารสชาติค่ะถ้ารสชาติขายดีเป็น
เนี่ย
original บลูเบอร์รี่ค่ะที่พี่เอแคร์ชิมก็จะเป็น charcoal แป้ง charcoal แล้วก็มีทองหยอดไข่แมงดาโรยด้านบนค่ะชาไทยชาเขียวใบเตย
อร่อยมาก
cookie and cream ช็อกโกแลตค่ะ
อันนี้สีดำนี้อะไรคะแม่
อันนี้เป็นบราวนี่ค่ะ
อ๋อบราวนี่
พัฒนาไปถึงบราวนี่แล้ว
ใช่ค่ะไม่ใช่สบู่นะคะแม่อย่าไปถูตัวนะ
<laughs>
จากวันนั้นถึงวันนี้ใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่คะ
ปีนี้เข้าปีที่7ค่ะ
อ๋อ 7 ปีแล้วระยะ
ว้าว ปีที่มันเปรี้ยงขึ้นมาเลยคือปีไหน
อ๋อ
เอาปีที่ผ่านมา
ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
อ๋อปีที่ผ่านมา
หลังโควิด
ใช่เพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยแทบจะแบบว่าเราอยู่จากศูนย์ใช่ไหมคะเริ่มจากศูนย์แล้วก็ขึ้นสูงสุดแล้วช่วงโอไมครอนนะคะก็ตกลงมาต่ำสุดต่ำสุดเลยเพราะว่าตอนนั้นห้างขายไม่ได้ตลาดนัดขายไม่ได้ลูกค้าเราก็ขายไม่ได้เราก็ต้องปรับตัวค่ะ
ค่ะ
แล้วปรับยังไงถึงอ๋อไลฟ์
ออกมาไลฟ์สด ไลฟ์สดค่ะไลฟ์สดใช่ไลฟ์สดขายขนมปังทุกวัน
อ๋อเปลี่ยนเป็นไลฟ์สด รายได้วันหนึ่งได้เท่าไหร่เนี่ยแม่
ใช่ค่ะ ขายปลีกล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นงานหลวงพ่อวัดไร่ขิงเหมือนกันแต่ว่าเป็นงานเล็กๆงานสมโภชได้1 ล้านบาท
ต่อวัน
ใช่ค่ะแต่ไม่ได้ทุกวันนะคะอันนั้นคือสูงสุด
ต่อวัน
โหชิ้นละ25 บาทเราได้1 ล้านนะต้องกี่ชิ้นกินไปครึ่งจังหวัดแล้วนะกินครึ่งจังหวัดไปแล้วนะ
อบจนเตาระเบิดอ่ะ จะมีหน้าใหม่ๆรสชาติใหม่ๆเพิ่มอีกไหมคะ
ก็คิดไว้ว่าจะมีนะคะจะมี
อยากทำอะไรแม่มันน่าจะครบแล้วนะ
อยากทำลิฟต์ขายเนาะ
นะ จูจูเน่ปะ
คือตัวนี้
อย่าทำเลย อย่าทำเลยขายขนมปังละดีแล้ว ให้หนูขายของหนูละดีแล้วนะ
จะทำที่คิดไว้คืออยากทำเป็นไส้ใบเตยถั่วแดงค่ะ
โอ้ไม่เคยเห็นเนาะ
สังขยาผสมกับถั่วแดง
mix กันไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะก็กำลังทดสอบแล้วก็เทสใบ
อุ๊ย
เมื่อกี้กำลังจะชิมเนี่ยสบู่แม่เนี่ย
เตยถั่วแดง
นิ่มอีกแล้วแม่คือขึ้นชื่อด้วยความว่านิ่ม
ค่ะ
อันนี้ถ้าเวฟคงอร่อยนะดูแล้วเนี่ย
ฉันชอบดมก่อน
อยากกินกับนมอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ตายละ
ความหวานกำลังดีเลยอ่ะ
ออกแบบเนื้อแบบหนึบๆนิดนึง
แล้วมีอะไรอีกแม่มีอะไรอีกโลไก่หยองเขาบอกที่สุดอันนี้นี่
โลไก่หยองอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นโลไก่หยองน้ำสลัดแซนด์วิชโบราณตัวนี้จะเป็น
โอ้ อันนี้นี่หนูชอบแบบนี้
พริกเผาค่ะ
คือเป็นโลไม่พอมัน mix กับความเป็นแบบว่าแซนด์วิชโบราณที่เราคิดถึงกันอะ
ใช่ค่ะ
ไส้ฉ่ำแล้วก็คือเยิ้มแล้วก็คือเยอะดู
นี่ของไอ้แคลร์ เป็นอันนี้พริกเผาโอ้โหทุกคนดูสิ
เผาค่ะ
ระวังอ้วนนะครับ
อุ๊ย
กลัวอ้วนมากเลยฮะ อยากบอกก็รู้กัน
อืม
โคตรอร่อยอ่ะ ก็เลยขายดีเนาะ
ไส้เยอะมาก แล้วนิ่มอันนี้คือแบบไม่โม้เลยคือนิ่ม
ค่ะขอบคุณค่ะ
หอมพริกเผาแต่ไม่ได้เผ็ดมากเลยคือมันมีแค่กลิ่นอายความเผ็ดของพริกเผาอะแต่ไม่ได้เผ็ดถึงขั้นแบบว่ากินไม่ได้เผ็ดจังเลยส้มตำปูปลาร้าหรือเปล่าทำไมเผ็ดขนาดนี้ไม่ใช่
เด็กกินได้ไง
เด็กกินได้
ชาไทยชิมยังคะเมื่อกี้ชาไทยลาวา
ชาไทยลาวา
แล้วก็ไส้มะพร้าวค่ะพี่
มะพร้าวเอแคร์ชอบ
ไส้มะพร้าวสด
ให้ดูไส้มะพร้าว
ชาไทย
คุณผู้ชมจ๋าโอ้โห มะพร้าวทั้งนั้นเลย ป๊าดอุ้ย หนูนึกว่าจะเป็นแบบมะพร้าวเละๆอะที่มันเป็นเคยเห็นปะ ไส้มะพร้าวเหนียวๆเละๆอะอร่อยมาก
ของจูนชาไทย
ชาไทยค่ะ
แม่น่าอีทว่ะ
เอแคร์ชอบ
อันนี้ไม่ปฏิเสธ คือตัวครีมมันหอมนวลมากแล้วมีรสชาติชาไทยเข้ามาตัดอ่ะ
คือจูนชอบตรงที่ว่ามันไม่หวานมากอ่ะ
ใช่
มันกินได้เรื่อยๆไม่ใช่แบบไม่ใช่คำแรกเราเลี่ยนอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมคะ อร่อยอ่ะ
ถ้าดูอยู่ อยากติดต่อ
อยากทำเป็นชายอย่างเงี้ย
ทำยังไง
ก็ติดต่อมาได้ที่เพจ Facebook นะคะปังเว่อร์ขนมปังโฮมเมดลาวาปลีกส่งนนทบุรีค่ะแล้วก็ ID Line @ปังเวอร์ค่ะ PANGVER มีแอดข้างหน้านะคะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางเป็น TikTok ค่ะแม่แอมปังเว่อร์ค่ะ
แล้วแบบนี้เราออกบูธเองตลอดไหมคะหรือว่าอยู่แค่วัดไร่ขิงอย่างเดียว
ออกบูธตลอดค่ะก็จะออกตามงานกาชาดงานประจำปีค่ะตลาดนัดก็มีค่ะแล้วก็งานวัดระดับแบบกลางๆก็มีค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะคุณแอม
ขอบคุณมากค่ะปังเว่อร์ปังเว่อร์
เอามาให้เราได้ทานกันเนาะ
ค่ะ
อร่อยอร่อยอร่อยทุกรสเลยค่ะท่านผู้ชม
ขอให้มีคนเป็นสมัครเป็นแฟรนไชส์
เยอะๆเลย
เยอะกว่านี้เป็นพันล้าน
เอาให้เหนื่อยเลยค่ะเอาไม่ต้องให้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยค่ะ
ขยายโรงงานอีก ตามนั้นเลย
ขอบคุณค่ะ
ต้องลาแล้วค่ะคุณผู้ชมขาอย่าลืมนะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเวลาเที่ยง 25 นะคะกลับมาเจอรายการดีๆสร้างสรรค์สังคมแบบนี้นะคะกับรายการเห็นเป็นเรื่องวันนี้ลาไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ สร้างสรรค์สังคม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ